ลุงครับ เดี๋ยวก่อนครับลุง
เฮ้ย อะไรเนี่ยพ่อหนุ่ม ตกอกตกใจหมดเลย
กับข้าวนี้ลุงจะทิ้งเหรอครับ
ก็ใช่ละสิ มันขายไม่หมด ถึงเก็บไว้มันก็จะเสีย ลุงก็เลยจะเททิ้งเนี่ย
อ๋อ ลุงอย่าเททิ้งเลยนะครับ ให้ผมกินเถอะนะ
ได้ นั้นพ่อหนุ่มไปรอก่อนไป ไปนั่งรอก่อนไป
ขอบคุณมากๆ ครับ ลุงครับ กับข้าวที่เหลือ ผมขอห่อกลับด้วยได้ไหมครับ
อ่ะ ได้ เดี๋ยวลุงจะทำให้ ไป ไปนั่งรอลุงก่อนไป
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
เอานี่พ่อหนุ่ม
ขอบคุณมากครับ กับข้าวลุงอร่อยมากเลยครับ ถ้าวันหลังผมมีตังค์ ผมจะมาซื้อกินนะครับ
ไม่เป็นไรหรอก ไม่มีเงินก็มากินได้ ไหนๆ แต่เงินของลูก พ่อไม่สบายใจ ไม่รู้แหละ ยังไงพ่อก็จะไม่เลิกขายข้าวแกง ก็แค่ทำเลไม่ดี ไว้พ่อมีเงินเมื่อไหร่ พ่อไปหาเช่าที่อื่นขายก็ได้
แล้วพ่อจะหาเงินมาจากที่ไหน แค่ลำพังขายข้าวแกงก็ขาดทุนจะแย่แล้ว
นั่นมันก็เรื่องของพ่อ
พ่อ แล้ววันนี้พ่อขายเป็นไงบ้าง
เหลือเหมือนเดิม ลูก ก่อนที่พ่อจะทิ้งข้าวแกงที่เหลือ มีพ่อหนุ่มคนนึงมาขอข้าวพ่อไปกินด้วยนะลูก
เขาคงไม่มีเงินหรอกมั้งพ่อ
สงสัยจะใช่อย่างนั้นละพ่อเห็นแล้วก็อดสงสารไม่ได้ เออ ลูก ไหนว่าจะ
พ่อคะ
เอ้าลูก วันนี้ทำไมเลิกงานเร็วจังลูก
ไม่ใช่ค่ะ หนูแค่พักเที่ยงเฉยๆ วันนี้หนูพาแฟนหนูมากินข้าวที่ร้านพ่อด้วยนะ
เอ้าเหรอ แต่พ่อห่อข้าวแกงไว้หมดแล้วนะลูก พ่อกะว่าจะห่อให้กับคุณจรกินนะ นี่มันก็เหลือแต่น้ำแกงแล้วนะลูก
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรแฟนหนูเขากินได้
ไม่ได้หรอก ลูกจะให้แฟนลูกกินข้าวกับน้ำแกงเนี่ยนะ คงไม่ดีหรอกมั้ง
แต่ผมกินได้ครับคุณลุง ไม่สิ ต้องเรียกว่าคุณพ่อถึงจะถูก
เอ้า พ่อหนุ่มนี่เอง
ก่อนอื่นผมต้องขอสวัสดีคุณพ่อก่อนนะครับ ผมชื่อนัทเป็นเจ้าของบริษัทที่ลูกคุณพ่อทำงานอยู่ และตอนนี้เราสองคนก็เป็นแฟนกัน ที่ผมต้องปลอมตัวมากินข้าวแกงร้านของคุณพ่อเพราะผมอยากเข้ามาตีสนิทกับคุณพ่ออยากรู้ว่านิสัยของคุณพ่อเป็นยังไงถึงตอนนี้ผมมั่นใจแล้วครับว่าผมจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือร้านข้าวแกงของคุณพ่อครับ
ช่วยเหลือร้านข้าวแกงของพ่อ นี่มันหมายความว่าไงหรือ
พอดีว่าเอิญเขาชอบมาบ่นกับผม ว่าร้านข้าวแกงของคุณพ่อขายก็ไม่ดีทำเลก็ไม่ดีผมก็เลยอยากจะชวนคุณพ่อไปขายข้าวแกงที่หน้าบริษัทของผมครับ เป็นยังไงบ้างทุกคน รสชาติใช้ได้ไหม
อร่อยมากครับ
ใช่ใช่อร่อยมากเลยค่ะ
ถ้าทุกคนไม่มีปัญหาอะไรผมจะให้ข้าวแกงร้านนี้มาขายที่หน้าบริษัทของเรา ทุกคนว่าดีไหม
ฉันว่าดีนะคะ พนักงานจะได้ไม่ต้องเสียเวลาออกไปซื้อ
ใช่ครับใช่ครับ นี่ขนาดอาหารเย็นหมดแล้วอ่ะยังอร่อยขนาดนี้เลยครับ แล้วถ้าเราได้กินสดๆใหม่ๆทุกวันอะไม่อยากจะคิดเลยว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
โอเค
เอิญ ลูกกับแฟนจะทำแบบนี้ ทำไมลูกไม่บอกพ่อก่อนนะลูกฮะ
หนูก็เพิ่งรู้เมื่อวานเองค่ะ
ว่าไงเอิญ อะไรนะครับ คุณจะให้ผมไปพบพ่อของคุณวันพรุ่งนี้เหรอครับ ได้สิครับ แต่ก่อนอื่นคุณมาหาผมก่อนได้ไหม ผมมีเรื่องจะคุยด้วย ครับ โอเคครับ ทุกคนกินให้หมดด้วยนะ เอิญ ผมมีเรื่องจะบอกเอิญ คือผมไปเจอพ่อเอิญมาแล้วนะ
อะไรนะคะ
ที่แท้ แฟนของลูกก็เป็นเจ้าของบริษัทนี้เอง
ใช่ค่ะพ่อ
นี่พ่อทำตัวไม่ถูกแล้วเนี่ย
เอาเป็นว่าคุณพ่อไปขายข้าวแกงที่หน้าบริษัทของผมนะครับ
ถ้าลูกๆอยากให้พ่อไปขาย พ่อก็จะไปขาย <laughs> มีที่แล้วเว้ย <laughs>